สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ArisTutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้อลิสกลับมาอ่านไพ่เช่นเดิมเหมือนเดิมเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ Pick a Card ค่ะ จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ ประจำเดือนแป๊บๆก็จะหมดเดือนเมษาแล้ว เรากำลังเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เป็นการเจาะลึกความรักนะคะ สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง และคลิปนี้ค่ะเป็นของชาวราศีตุลแล้วนะคะ ชาวราศีตุลค่ะ คือท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นชาวธาตุลมนั่นเอง สำหรับวันที่หรือวันเกิดเนี่ย อลิสใช้การดูแบบไทย ดังนั้นใครที่ดูแบบตะวันตก หรือดูแบบลัคนาราศีลองมา adapt ใช้หรือ adapt ฟังเอาได้นะคะ อะไรที่ดีเอากลับไปใช้อะไรที่ไม่ดีก็ระมัดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นจะดีกว่านะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและจะสนุกไปกับมันได้ค่ะ โอเค เรามากับไพ่สองสำรับเหมือนเดิมค่ะ สำหรับสำรับวันนี้คือบอสซ่า Tarot นะคะ ตัวนี้อลิสกำลังเปิดสอนไพ่กับตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูรายละเอียดในแฟนเพจได้เลยนะ อีกตัวนึงเป็นส่องใจ Tarot ซึ่งเป็นของคนไทยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าว่าสองสำรับนี้จะมาคลายใจให้กับชาวราศีตุลได้อย่างไร เรามาเริ่มสถานะที่ คนโสดก่อนดีกว่านะคะสำหรับคนโสดอลิสขอควบคู่ไปกับคนที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนไม่แน่ใจหรือไม่แน่ชัดหรือเป็นคนคุยกันอยู่นะคะ รวมอยู่ในสถานการณ์โสดเหมือนกันนะ มาดูที่ตัวตนและความรู้สึกความคิดตัวเองกันนิดนึงอ่ะมาดูบอสซ่าจะว่าไง ชาวราศีตุลค่ะ อืม จะเลอ อ่ะ มาเริ่มที่ความรู้สึก และเป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอลิสมองว่าใจคุณนะคะชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะเริ่มมีความเครียดนะคะเปาบุญจิ้นขึ้นมาทำไมใช่ไหมงงใช่ไหมทำไมเปาบุญจิ้นขึ้นมาอลิสรู้สึกว่าราศีตุลมีความตัดสินใจตัวเองได้แบบ ค่อนข้างที่จะเยอะดีกว่ามันเป็นภาวะความคิดความรู้สึกที่ค่อนข้างจะเริ่มแน่ใจ ในตัวเองหรือจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในคนที่เราชอบหรือแอบชอบคือไอ้ความมั่นใจตรงนี้ค่ะมันคือการตัดสินแล้วแหละคือเดือนนี้ฉันจะอยู่หรือฉันจะไปมันคือเดือนนี้เลยนะคะจะชอบต่อไหมจะแอบอย่างนี้ต่อไปหรือจะคุยกับเขาต่อไปสำหรับชาวตุลเองก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่เริ่มจะจริงจังมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งคือคือ <laughs> ชาวราศีตุลเนี่ยที่คบกับชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุน้ำจะต้องระมัดระวังหน่อยเหมือนกันไม่ใช่เป็นการคบกันสีต้องบอกว่าไปชอบชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุน้ำเนี่ยจะต้องเหมือนแบบพยายามคิดเยอะๆมากกว่าค่ะอาจจะต้องใช้ความคิดเยอะหน่อย ดูเขานานๆหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอที่ไม่ค่อยจะถูกใจหรือถูกจริตไปรู้ความลับหรือไปรู้อะไรบางอย่างมาอาจจะไม่พอใจหรือเขามีคู่แล้วเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะอันนี้เป็นเรื่องของความคิดหรือทัศนคติของคุณในช่วงเดือนนี้คือเหมือนมองความรักแบบเริ่มจริงจังอะค่ะคือถ้ารู้สึกว่ามันแย่หรือมันเจ็บก็ไม่อยากไปต่อหรือถ้ารู้สึกว่าชอบแล้วมันไม่มีการพัฒนาฉันก็หยุดได้เหมือนกันชาวตุลค่อนข้างที่จะเริ่มจริงจังมากขึ้นนะแต่สิ่งหนึ่งเรามาดูต่อกันที่ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาของชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ อันนี้ใช้ไพ่สองใจละกัน อุปสรรคปัญหาคือความเร็วนะคะความเร็วและก็เดือดร้อนเร็วแต่เดือดร้อนงงไหมคือบางทีอลิสรู้สึกว่าความคิดคุณหรือการตัดสินใจของคุณอาจจะต้องใช้ ระยะอีกนิดนึงสำหรับชาวตุลเนี่ยที่เกิดแบบว่าติดติดกับชาวราศีกันน่ะนะติดอยู่ในช่วงกันยาเอ้ยไม่ใช่ติอยู่ในช่วงตุลาต้นๆนะคะคือสิ่งหนึ่งคือมองว่า มันมีความไม่แน่ใจและความไม่แน่นอนมาแฝงด้วยกับความเร็วตรงนี้ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเร็วแต่กระชับมันก็โอเคแต่ถ้าเร็วแล้ว เร็วแล้วมันมีแต่ความแบบไม่รู้เรื่องหรือไม่แน่นอนอันนี้แหละคืออันตรายนิดนึงนะสำหรับชาวตุลเองเนี่ยไปชอบกับคนธาตุไฟหรือไปแอบรักกับคนธาตุไฟน่าจะอันตรายมากๆพอตัวเหมือนกันก็ดูดูหน่อยเพราะว่าเสน่ห์เขาอาจจะละลายคุณได้ซับเป็นส่วนใหญ่จนบางทีขาดการเป็นตัวของตัวเองเร็วไปไงเขาเรียกเร็วไปอะไรประมาณนี้ใจเร็วแต่สิ่งหนึ่งคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอลิสมองว่าถ้าจะสละโสดหรือเปล่า หรือเดือนนี้ควรจะสละโสดหรือไม่เอาเป็นว่าอยู่กับตัวเองจะ happy กว่าหรือเปล่าประมาณนี้คือกลับมาถามตัวเองดีกว่าว่าเฮ้ยฉันอยู่กับตัวเองมันมันกำลังโอเคอยู่แล้ว part ที่คุณเองไปชอบเขาเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนและไม่แน่ใจที่อลิสว่าไปว่ามันเป็นเรื่องของการตัดสินใจอะนะว่าคุณจะอยู่คุณจะไปคุณจะชอบเขาต่อคุณจะเอาเขาไหมหรือคุยไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นตัวคุณเองก็ไม่รู้ว่าทิศทางของความสัมพันธ์จะไปทางไหนคุณเลือกจะหยุดก็หยุดได้เหมือนกันในช่วงพฤษภาคมแต่ถ้าใครคุยกันเกินประมาณสี่เดือนห้าเดือนแล้วเนี่ยแล้วยังไม่เห็นจุดพัฒนาเนี่ยสิ่งหนึ่งคืออาจจะต้องชัดเจนมากขึ้นเช่นเราถามเขาไปตรงๆพูดเขากับเขาไปตรงๆมันก็จะเป็นไปได้เหมือนกันที่จะแบบได้รับได้รู้คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วคือไม่งั้นมัน มันเสียเวลามากกว่าประมาณนั้นนะสำหรับชาวตุลก็ระวังเรื่องตรงนี้แล้วก็ดูตัวเองดีๆนิดนึงค่ะ ต่อมามาดูเรื่องของ คำแนะนำนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกละกันนะ โอเคดูซิสองใจเขาจะว่ายังไง สำหรับชาวตุลค่ะในเรื่องร้ายก็มีเรื่องดีอยู่ตลอดในความเร็วก็ยังย่อมมีความแบบชัดเจนมากขึ้นดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้สิ่งหนึ่งคือคุณคุยไปแล้วใช่ไหมแล้วถ้าคุณคุยกับชาวตุลเหมือนกันหรือชาวธาตุลมหรือธาตุดินเหมือนกันก็เป็นไปได้ที่จะมีการสละโสดค่อนข้างสูงแต่ถ้าเป็นคุณคุยกับธาตุไฟหรือธาตุน้ำค่อนข้างที่จะยากหน่อยแต่สิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญคือใจตัวเองนะคะคืออย่าให้มันลอยเกินไปลอยคือแบบฟุ้งหรือมโนหรือคิดมากอะไรประมาณนี้ค่ะพยายามที่พอมีคำถามปุ๊บให้หาคำตอบทันทีอย่าปล่อยให้คำถามนั้นวนอยู่ในหัวนานเกินไปมันทำให้คุณอึดอัดแล้วก็เหมือนจะไปต่อได้ลำบากอะไรประมาณนี้คือไปต่อด้วยตัวเองนะไปลำบากแต่พอเราจะไปชอบใครรักใครเนี่ยเราจะไปคาดหวังกับเขามากก็ไม่ได้เหมือนกันถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณจะไฟคุณจะสู้ดังนั้นการแข่งขันนี้ย่อมมีวันแพ้ <laughs> มีวันชนะนะรู้ตัวรู้ตัวหน่อยว่าถ้าตัวเองคิดจะลุยก็ต้องยอมรับกับผลของมันด้วยเช่นเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับ หนุ่มสาวชาวตุลที่โสดอยู่นะคะจะเริ่มต้นใหม่หรือจะทำอะไรใหม่เนี่ยใครที่เพิ่งโสดมาก็ พยายามดูใจตัวเองก่อนอย่าเพิ่งที่จะรีบร้อนอะไรเพราะความเร็วคืออุปสรรคของคุณจำไว้นะคะในเดือนพฤษภาคมและยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยลักษณะสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างมาพิมพ์มาเล่าเรื่องให้ฟังได้เลยนะคะและก็อย่าลืมค่ะถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์ของคุณเป็นกำลังใจให้กับอลิสหลายเท่าเหมือนกันก็ขอบคุณกับการติดตามด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคนโสดนะจ๊ะ โอเคเราจะมาต่อกันถึงคนมีคู่บ้างนะสำหรับคนมีคู่ค่ะมาเริ่มแรกกับ ดูสถานการณ์ความสัมพันธ์นิดนึงในเดือนพฤษภาคม ตัวบอสซ่าเนี่ยเขาเล่าความรู้สึกมากกว่าค่ะเป็นในเรื่องของตัวตนของความสัมพันธ์เหมือนเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบขออนุญาตค่ะอุ๊บโอเค สำหรับเดือนนี้มันเป็นมันเป็นอะไรที่ต้องตัดสินใจอลิสรู้สึกว่าไม่ว่าที่อลิสจะพูดคนโสดหรือคนมีคู่เนี่ยมีสถานการณ์คล้ายกันมากคือต้องตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างเช่นบางทีเรารู้สึกกับตัวในคนรักที่รู้สึกตะขิดตะขวงใจค่ะดังนั้นตัดสินใจจะถามเขาดีไหมตัดสินใจที่จะแบบพูดออกไปดีไหมอันเนี้ยมันมีเรื่องราวแบบเนี้ยวัดลันเข้ามาถ้าความกล้าของคุณมันทำงานได้ดีเนี่ยคุณก็จะไม่ค้างคาใจเขาเรียกว่าใจมันจะได้แบบโล่งๆบ้างถามได้ค่ะแต่ว่าคำพูดของเรามันส่งผลและมีอิทธิพลเลือกที่จะถามก็ต้องใช้คำพูดให้เป็นคุณจะได้คำตอบที่ดีเหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์นั้นๆเรามาดูในตัวอุปสรรคปัญหากันนิดนึงค่ะสำหรับสองใจเนี่ยตัวอุปสรรคปัญหาน่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนทั้งคู่ที่บางทีมันเหมือนกันมากนะคะไม่ว่าสำหรับคนที่คบกับชาวธาตุธาตุลมเหมือนกันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกันจนเกินไปพอเหมือนกันจนเกินไปคุณก็เลยรู้สึกว่าฉันจะยังไงดีจะเริ่มก่อนรอกันเขาเรียกว่ารอรอให้ใครสักคนเริ่มก่อนเกินไปอะไรประมาณนี้นะดังนั้นถ้าใครเป็นคนมาฟังอลิสก่อนเนี่ย ให้เป็นคนเริ่มก่อนดีกว่านะคะ จะได้ช่วยได้ เขาเรียกว่าจะได้ช่วยในตัวของปัญหาได้เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่ง ไอคนที่คบกับชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุน้ำนะคะ เออ สอง สองธาตุนี้ปัญหามันจะหนักหน่วงกว่าคนที่คบกับธาตุอื่นๆ ดังนั้นปัญหาของคุณคือบางทีคุณรู้สึกแบบ คิดเยอะเกิน พยายามใส่เรื่องราวเยอะเกิน หรือพยายามเอาชนะ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศีตุลไม่พูดเยอะดีกว่า เพราะว่าสิ่งสำคัญคืออย่าเอาชนะกันและกันจะช่วยได้ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ต่อมาเรามาดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นละกันอ่ะในตัวปัญหาที่ลิสว่าไปแล้วก็คือการเอาชนะใช่ไหมสิ่งสิ่งหนึ่งคือถ้าคุณพยายามแบบ control มันได้จริงๆเนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยดีในแบบที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ชาวตุลเนี่ยเป็นธาตุลมที่ ค่อยๆพัดผ่านนะคะ ถ้าคุณเป็นลมที่เย็นสบาย คนรักของคุณก็จะ ก็อยู่สบาย แต่เมื่อไหร่ที่คุณเป็นพายุเนี่ย อย่าลืมค่ะ เมื่อไหร่เราขึ้นอารมณ์ขึ้นเนี่ย เรามักจะคุมไม่ได้ ชาวตุลคุมไม่ได้ในช่วงเดือนพฤษภานี้ แต่ถ้าคุณคุมได้ ความสัมพันธ์ของคุณจะไปได้อย่างระยะยาว ดังนั้นให้จำแค่เรื่องนี้ค่ะ คุณควบคุมตัวอารมณ์ของคุณให้ได้ ดังนั้นเรื่องอื่นช่างมันนะคะ แต่ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรค สิ่งที่ระแวง สิ่งที่ระวัง หรือบางทีคิดมากเกินไป ถ้าคุณไปโฟกัสตรงนั้นมากเกินไป มันจะกลายเป็นปัญหาได้ ดังนั้นความรักของคุณมันมีคำว่าไม่สิ้นสุดนะคะ ปัญหาเกิดขึ้นได้แต่มันก็ดับลงไปได้เหมือนกัน พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองนะจ๊ะ ชาวชาวราศีตุลนะ สุดท้ายให้ไพ่ได้แนะนำละกัน ไพ่อยากบอกอะไรกับคนมีคู่บ้างคะ สิ่งหนึ่งนี่ไง การ control ที่อลิสพูดไปว่าอย่าพยายามเอาชนะ อย่าพยายาม control ความรักค่ะ เพราะความรักมันคืออารมณ์ ความรักมันคือความรู้สึก ความรู้สึกเราบังคับได้ไหม มันบังคับไม่ได้ แต่เรารู้ได้ไหม เรารู้ได้ไงคะว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ ดังนั้นเมื่อเราจับความรู้สึกเราได้แล้วเนี่ย ถ้ามันดีไปต่อ แต่ถ้ามันไม่ดีต้องหยุด stop มัน แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง นั่นคือสิ่งที่อยากจะให้คุณมองความรักของคุณให้มันชัดเจนมากขึ้น อย่าพยายามให้คนรักเป็นในในสิ่งที่เราคิด หรืออย่าคิดไปว่าคนรักเรานั้นน่ะจะต้องทำอย่างที่เราต้องการได้เสมอ ถ้าเขาเป็นคนคนหนึ่งคือเอาใจเขาใส่ใจเรา สิ่งใดที่เราไม่อยากให้เขากระทำมา เราก็อยากกระทำกลับไป อันนี้เป็นเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่คุณจะต้องระวังเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ ทำไมทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้ ดังนั้นในหนึ่งเดือนมันแค่ผ่านมาและผ่านไป อลิสไม่ได้อยากให้คุณคิดว่ามันจะต้องเป็นตลอดไป เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือการเตือนและแนะนำเท่านั้นเองค่ะ ก็หวังว่าชาวตุลที่มีคู่แล้วจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย อะไรที่มันเป็นการเตือน อลิสก็อยากให้ทุกคนแบบระมัดระวังอะไรที่ดีก็เก็บไว้ และสิ่งหนึ่งค่ะ อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังจริงๆนะคะ และอยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆคลิปของอลิสนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหนึ่งไลค์นะคะทำให้อลิสมีความสุขมากๆและหนึ่งแชร์ก็ทำให้อลิสเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย